สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาววันเสาร์แล้วนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนี้นะ มาดูกันนะคะว่าสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝากขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามานะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะคะ มาดูนะว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ ว้าว ชาววันเสาร์คะอ่า เรามองเห็นว่า อืม ถ้าก่อนหน้านี้อ่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันเป็นความรักที่อยู่ดีมีสุขอยู่ละนะคะ มีความสุขอะไรครบถ้วนหมดละนะคะ แต่แล้วจู่ๆอยู่ดีๆก็ มีประเด็นแน่ๆล่ะ คือหนึ่งเรื่องรักสามเศร้าขึ้นมานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ถ้าจะให้บอกว่าคุณไปรักคนที่เขามีพันธะผูกพันแล้วก็น่าจะเป็นไปได้นะ ในกรณีของบางคนนะคะ แต่เนื่องด้วยจากว่าช่วงตอนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ ในความสุขของคุณอะมันมาลายหายไปละ มันหลงเหลือแต่ความเสียอกเสียใจนะคะ หลงเหลือแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้นะตอนนี้เลย ที่มองเห็นก็คือหนึ่งเดี๋ยวขอดูหน่อย ทำได้แต่เพียงว่าคุณอยากเช็ค คนคนนั้นของคุณ คุณอยากรู้เรื่องราวคนนั้นของคุณ คุณอยากรู้ว่าความเป็นไปในชีวิตว่าชีวิตเขาอยู่ดีมีสุขยังไง ชีวิตเขามีความสุขยังไง อยู่กับคนอื่นยังไงอะไรยังไงอะนะคะ เออทำไมดูย่ำแย่นิดนึงนะ ชาววันเสาร์นะคะ อารมณ์ของคุณรู้สึกว่าคุณ คุณยังคงเขาถ้าจะใช้คำว่าอะไรอาวรณ์ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันดูแย่มากๆอะค่ะนะคะ แล้วเรื่องราวตรงนี้เราก็อยากเราก็คิดว่าคุณกับเขาก็น่าจะจบกันมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะ นะคะ คุณเครียดนะคะเนี่ย ที่เราเห็นคือความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันมีความลับต่อกันนะคะเนี่ยมีหรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวคุณเองหรือเปล่าที่ไป มีไปรักคนที่เขามีพันธะผูกพันนะคะแล้วสถานะตัวคุณอ่ะ มันไม่ได้ชัดเจนนะคะไม่ได้ชัดเจนเขาเก็บคุณไว้ เก็บคุณไว้แบบไม่บอกใครตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะมันก็เลยทำให้สถาความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันต้องจบกัน ขนาด คุณเครียดขนาดคุณเครียดคุณเสียใจคุณ ขนาดถึงขั้นที่ว่าคุณยังไปตามสืบไปส่องเรื่องราวของเขาอยู่เลยอะค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนคนนั้นของคุณค่ะเป็นยังไงบ้าง เรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันได้นะคะต้องบอกนิดนึงนะแล้วก็นี่ก็คือการเปิดดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงของผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ว้าว เรามองว่าตัวเขาตอนนี้เหมือนกับเป็น อาจจะเป็นฝ่ายตัวเขาเองหรือเปล่าที่เป็นฝ่ายที่หนีปัญหาโดยไม่ได้หันมาแยแสคุณเลยไม่ได้หันมาเคลียร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะทิ้งปัญหาไว้ไว้ที่คุณน่ะนะคะก่อนหน้านี้แล้วก็มันก็กลายเป็นว่าตัวเขาเองอ่าตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้หรอกมันมันเครียดมัน หาทางออกไม่ได้นอกจากหนีปัญหาตรงนี้ไปเลย นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยก็คือความรักความสัมพันธ์ของคุณเรามองว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ในบางคู่อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะมีเรื่องฐานะด้วยมีเรื่อง อ่าอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเอ่อทางด้านสังคมอาจ ก็เป็นไปได้นะณตรงนี้นะคะ แต่เขาเราคิดว่าเราว่าตัวเขาเองตอนนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวเขา เริ่มกลับมารู้ใจตัวเองหรือเปล่าหรือเริ่มกลับมาคิดหรือเปล่าคะว่าเออเขาจะทำยังไงดีที่ว่า จะกลับมาง้อคุณได้ที่เรามองเห็นตรงนี้นะ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้อาจเป็นฝ่ายเขานี่แหละที่ ทิ้งปัญหาไว้ให้คุณหนีไปดื้อๆเลยไม่มีการไปแบบบางคู่บางคนเรามองเห็นว่าไปแบบไม่มีการบอกกล่าวบอกลาด้วยนะคะเนี่ย โอเคแน่นอนละมันเป็นอะไรที่ ในบางคน ไม่ต้องบางคนเลยค่ะมันเป็นอะไรที่มันเป็นมีมีพันธะผูกพันกันมาแล้วอะณตรงนี้แล้วมันก็ เป็นเรื่องราวที่ว่าไม่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าความในใจของเขา จะสื่ออะไรให้คุณรับรู้หรือความในใจของคุณจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้าง บางคู่บางกรณีเรามองว่าตัวเขาเองหรือเปล่าคะที่เป็นฝ่ายหนีไปอยู่กับครอบครัวเก่าเขาไปอยู่กับคนของเขาคนเดิมของเขานะคะ มีปัญหาปากเสียงนะคะ เรามองเห็นว่ามีปัญหาปากเสียง อ่ะเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ที่เป็นฝ่ายกระทำนะคะต้องบอกนิดนึง มีปัญหาปากเสียงค่ะเพราะมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกนี่ คุณกับเขาอาจจะเป็นความที่ว่าเออเรียกว่า มีความเป็นครอบครัวอยู่แล้วหรืออะไรอยู่แล้วแล้วคนของคุณเนี่ยอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นไว้กับคุณทำให้มีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะคะณตรงนี้แล้วเราก็มองเห็นว่าตัวคุณเองนั้นน่ะ ปากเสียงด้วยความอะไรโกรธด้วยนะคะที่มองเห็น แต่พอหันกลับมาดูตัวเองเราก็เลยคุณก็เลยคิดว่าเออคุณยังคงคิดถึงเขายังอะไรอาวรณ์เขาอ่ะยังคงทำอะไรไม่ได้นะตรงนี้แค่ว่าทำได้แต่ว่าเสียดายวันเวลาที่ผ่านมาที่เคยมีความสุขร่วมกันนะคะนะคะ ปากเสียงเพราะมีบุคคลอื่นบุคคลที่สามบุคคลที่สามตรงนี้ ในบางคนบางกรณีเราก็ จะมองว่า อาจจะเป็นคนรอบข้างตัวคุณหรือตัวเขาก็เป็นไปได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะอะไรทุกสิ่งอย่างอ่ะตอนนี้คุณก็ทำได้แต่ อะไรอาวรณ์เขาทำได้แต่เสียดายวันเวลาเก่าๆแต่จะให้คุณหันกลับไป แต่จะให้คุณหันกลับไปง้อเขาหรือไป อ่าไปตั้งต้นกับเขาใหม่เนี่ยเรามองว่าไม่เรามองว่าคุณมีความมุ่งมั่นมากล่ะที่ว่าคุณจะอยู่ตรงของคุณตรงนี้คุณจะไม่มีทางหันกลับไปง้อเขาเด็ดขาดเพราะคุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอาจจะสายไปหน่อยมันอาจจะช้าไปหน่อยนะคะที่ที่จะมีการหันหลังกลับไปอ่ะนะคะเดี๋ยวมาดูว่า ความในใจของเขาบ้างค่ะ อืมเรามองว่าตัวเขาเองนั่นแหละ ที่หนีไปมีรักครั้งใหม่แล้วที่ปิดบังซ่อนเร้นกับคุณแล้วทำให้สถานการณ์คุณกับเขาอ่ะมันถึงขั้นแตกหักโดยมีปากเสียงกันเกิดขึ้นน่ะนะคะ มันเป็นรักสามเศร้าที่แท้จริงๆ แต่เขาก็ยังไม่วายที่ว่าก็ไม่วายที่จะปล่อยวางคุณเอาไว้อะนะคะก็ยังคงแบบว่าอาจมีการแคร์บ้างอะไรประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมองเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเขาไปมีตัวเลือกใหม่แล้วชัดเจนมากๆนะตรงนี้นะคะ ไม่คิดจะหันกลับมาง้อคุณเช่นกันค่ะเพียงแต่อะไรอาวรณ์เสียดายเหมือนกันแต่ให้ให้หันกลับมาง้อคุณไหมเรามองว่าไม่ได้หันกลับมาง้อคุณนะคะ มองว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทิฐิคุณก็ทิฐิและโกรธด้วยนะคะ ตัวเขาก็ไม่ง้อ มีรักใหม่ไปแล้ว ประมาณนี้เลยนะคะเนี่ย มันดูนะว่าแนวโน้มค่ะสิบห้าวันนี้ของชาววันเอ่อสิบวันนี้นะคะหนึ่งถึงสิบชอบพูดสิบห้าวันขอโทษที หนึ่งถึงสิบ จะมีเรื่องราวมีประเด็นอะไรของคุณบ้างไหมมาดูนะคะ มันเป็นเรื่องของการที่ว่ามันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะในเรื่องของความรักมันก็เลยต้องจบกันมาแบบนี้นะคะ จบกันมาด้วยปากเสียง เป็นพื้น ซึ่งซึ่งสมัยนี้แล้วเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของ มันจะกลายเป็นพื้นฐานของสังคมบ้านเราแล้วอ่ะ มันก็เลยดูย่ำแย่นิดนึง คู่ไหนรักกันดีก็ขอให้รักกันดีไปนานๆนะคะ ประคับประคองกันไป ยอมได้ก็ยอมอารมณ์อร่วยได้ก็อารมณ์อร่วย ต่อให้คุณอยากรอเขาการรอเขากลับมายังไงก็ตามทีเถอะนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณยังคงมีเขาในหัวใจยังไงก็ตามทีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างกาลเวลามันได้เปลี่ยนแปลงมาละเรื่องราวประเด็นของคุณกับเขามันคือเหมือนกับว่าบางคู่มันก็อาจจะแยกกันอยู่ด้วยนะคะถ้ายังไม่จบสนิทก็คือแยกกันอยู่ แต่แต่กันนี้กันนั้นยังไงเราก็ยังมองเห็นว่าตัวคุณก็ยังอยากจะรอคอยเขากลับมาง้อคุณมั้งนะคะ แต่คุณจะให้คุณกลับไปง้อเขาไหมเรามองว่าคุณไม่ได้กลับไปง้อเขาเรามองว่าคุณก็จะปล่อยปัญหาเนี่ยให้มันผ่านเลยไปนะคะโดยที่คุณไม่ได้สนใจตรงนี้ที่เกิดขึ้น เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้วคุณรอคอยการกลับมาง้อจริงๆนั่นแหละ ความคิดของคุณมันยังวนเวียนอยู่ที่เดิมเลยค่ะโดยที่ตัวคุณก็ยังไม่ได้ปล่อยวางเขาหรอกเพียงแต่ว่าคุณเสียดายความรักครั้งนี้มากกว่าว่าอ่า ทำไมสิ่งที่คุณมอบให้หรือความรักที่คุณมอบให้อ่ะค่าที่มันได้กลับคืนมามันไม่มีมันไม่มีเลยนะคะที่ที่มองเห็นตรงนี้ความคิดของคุณมันยังวนเวียนถึงการกลับมาของเขาอยู่เลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มันเหมือนกับสถานะมันต่างคนต่างอยู่แล้วอะค่ะ สถานะมันได้เปลี่ยนแปลงไปละ เนี่ย ตัวคุณเองหรือเปล่าตลอดเวลาเลยเรามองว่าคุณตามเช็คเขาตลอดนะเนี่ยคอยสืบไปส่องเรื่องราวของเขาหรือแม้แต่ว่าคุณตัวคุณ อยากจะรู้แค่ความหวังว่าเอออยากจะรู้ว่าเขาจะติดต่อมาบ้างไหมอะไรบ้างไหมนะคะเนี่ย ที่มองเห็นนะคะ ทุกวันนี้คุณทำได้แต่มองอะทำได้แต่อยากรู้เรื่องราวของเขาทำได้แต่รอคอยข่าวคราวของเขาเท่านั้นเองนะ มันก็เลย ดูย่ำแย่นิดนึงนะคะ เราคิดว่าตอนนี้เขาพอใจกับชีวิตที่เขาเป็นอยู่แล้วนะ คือพอใจละว่าเออโอเคถ้าไม่ได้มีการกลับมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ได้ด้วยตัวเองละนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรมากมายด้วยแล้วเขาก็น่าจะปล่อยวางในเรื่องของความรัก อยากใช้ชีวิตเออบางครั้งเรามองเห็นว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตแบบ อยู่ อยู่คนเดียวปลีกตัวบ้างอะไรบ้างในแวดวงสังคมนะคะเพราะเขาเริ่มอาอาจจะหันกลับมาคิดได้ว่าเออคุณค่า คุณค่าในเขาเรียกว่าคุณค่าในหัวใจของเขาอ่ะมันยังคงมีเขาเริ่มมองเห็นคุณค่าของชีวิตของตัวเองอะค่ะแต่จะให้กลับมาง้อเสียดายคุณยูแต่ไม่ได้เสียดายไม่ใช่ไม่เสียดายแต่จะให้เขากลับมาง้อคุณไหมเราก็ไม่ได้บอกไม่ได้มองว่าเขาจะกลับมาง้อคุณเพราะเขาเขารู้ชะตาของเขาอยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบกันมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะมันเหมือนกันว่าการจบถาวรได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เท่านั้นเองนะ จะมาบอกอะไรเอ่ยขอดูหน่อยมันพังทลายอ่ะ เขาคิดด้วยเหตุและผลแล้วล่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวประเด็นของคุณอ่ะมันพังทลายไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะคะ แนวโน้มของเขาก็น่าจะเป็นแบบนี้ส่วนตัวคุณเองคุณก็ เหมือนกับว่ายังคงทำใจไม่ได้ยังคงตามสืบตามส่องเรื่องราวของเขาอยู่แต่เขาก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วโดยที่ว่าไม่มีคุณนะคะเขาพยายาม มองเห็นคุณค่าของตัวเองมองเห็น ความมั่นคงของตัวเองนะคะมองเห็นฐานะคือเขาเอาใจใส่ตอนนี้เขาเอาใจใส่กับเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ของเขาเองมากกว่านะคะเนี่ย แต่จะให้ขันกลับมาง้อคุณไหมเขาก็ไม่ได้หันกลับมาง้อคุณเพียงแต่ว่าความคิด ที่ยังมีคุณอยู่เราก็มองว่าเขาก็ยังคิดคิดอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเอง นะคะต่างคนก็เหมือนกับว่าต่างอยู่ล่ะ ย้ำอะไรหลายรอบจังเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังพังทลายต่อหน้าต่อตาคุณอะจนจนทุกวันนี้มันอาจจะกลายเป็นเขาเรียกว่า ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็น after shock สำหรับคุณนะคะแต่ตอนนี้เราคิดว่าตัวคุณก็พยายามจะปลงแต่ความการที่คุณพยายามจะปลงนั้นอ่ะเรายังก็มองเห็นว่า มันยังน้อยนะคะความเขาเรียกว่าอะไรความเข้มแข็งในสภาพจิตใจของคุณเรายังมองเห็นว่าคุณยังไม่ได้เข้มแข็งอะไรนักหนาเลยนะ คุณแค่รอคอยวันเวลาว่าสักวันหนึ่งเท่านั้นเองที่เขาจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะนะคะเนี่ยคุณแค่รอคอยวันเวลาว่าสักวันเขาจะหวนกลับมาในชีวิต ทั้งทั้งที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงไปแล้วจริงๆคุณรออย่างเดียวค่ะอนาคตตอนนี้จะเป็นยังไงก็ช่างรู้แต่ว่ารอรออนาคตยังไงก็รอต่อให้ถึงทุกวันนี้คุณเจ็บปวดคุณเสียใจยังไงก็ตามคุณก็ยังคงรอคอยเขากลับมานะ ขอดูหน่อยโอเค คุณก็แค่รอคอยเขากลับมาเพื่อพูดคุยตกลงกัน เพื่อมาไกล่เกลี่ยหรือแม้แต่ว่าเพื่อมาเอ่ยปากคำขอโทษอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ดูช่างเป็นไป เขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ดูช่างเป็นไป ได้ยากนิดนึงนะคะ ดูย่ำแย่นิดนึงสำหรับความรักของชาววันเสาร์นะ เดี๋ยวมาดูนะคะ มันจบกันมาแบบพังทลายล้มคืนอะซึ่งมันไม่สามารถไม่น่าจะต่อติดได้อะ ต่อติดก็ต้องทำสร้างกันใหม่นะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า อ่า คนโสดบ้างดีกว่านะคะสิบวันนี้ สิบวันนี้ของชาวโสดวันเสาร์ จะเป็นอะไรบ้างจะมีอะไรดีๆบ้างไหมนะคะ ชาวโสดวันเสาร์คะเรามองเห็นว่าบางท่าน อ่าบางท่านน่ะถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกการกระทำที่ว่าไม่ดีต่อกันการกระทำที่ว่าไม่ซื่อสัตย์ในความรักต่อกันเนี่ยแต่คุณก็พยายามนะคะคุณยังยังมีความพยายามที่จะรอคอยใครบางคนคนคนนั้นที่เขาเขา ทำให้คุณผิดหวังในเรื่องของความรักอะแล้วซึ่งเรามองเห็นว่า ว้าว ซึ่งเรามองเห็นว่าความรักที่คุณมีมอบให้เขาอ่ะมันไม่ได้จืดจางไปเลยอ่ะทั้งทั้งที่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นฝ่ายถูกหักหลังมาก็เป็นไปได้ฝ่ายถูกกระทำมาก็เป็นไปได้นะคะเนี่ย คุณยังมีคุณยังรอคอยเขาด้วยเขาเรียกว่าอะไรรอคอยเขาด้วยความหวังของคุณความหวังเต็มเปี่ยมเลยอ่ะที่เรามองเห็นนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ มีรักใหม่เข้ามาบ้างไหมเอ่ย แต่เราก็ยังมองเห็นแวบๆว่าน่าจะมีรักใหม่นะ นะคะ แต่ดูเหมือนตัวคุณไม่ได้สนใจซะมากกว่า ความสุขของชาววันเสาร์ชาวโสดวันเสาร์เราบอกว่าความสุขของคุณนี่อยู่แค่การได้คิดถึงเขาจริงๆนะเนี่ยนะคะอยู่คุณอยู่ความสุขของคุณอยู่ด้วยความหวังและความคิดถึงเท่านั้นเองทั้งทั้งที่ว่าภายในใจของคุณอ่ะเรามองว่ามันมันร้าวอ่ะ มันร้าวบางคนเรามองเห็นการเก็บตัวเงียบของคุณเลยนะไม่อยากเข้าสังคมเลยอยากแบบว่ากระทั่งว่าปลีกวิเวกด้วยซ้ำหรือแม้แต่บางคนเรายังมองเห็นว่าอยู่ในช่วงแบบโอ้ยอยากจะไปถือศีลประมาณนี้แล้วอะค่ะนะคะ การคิดถึงและการรอคอยอะค่ะมันจะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณมากนะ ในทางที่ว่าคุณจะพบเจอความสุขในวันข้างหน้านะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยคือ คือเรามองเห็นว่า มันน่าจะหยุดอยู่แค่นั้นน่ะนะคะเนี่ยเรายังมองเห็นความเครียดของคุณอยู่เลยนะคะ <coughs> คุณคิดเยอะคิดเยอะคิดมากคิดถึงเขาตลอดเวลาเนี่ย อันเนี้ย คุณก็บอกว่าตัวคุณเองอ่ะก็ขอแค่ให้ได้คิดถึงอันนั้นก็คือความสุขของคุณละนะคะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะความสุขที่แท้จริงอ่ะมันมันจะไม่มีการ มันจะไม่เขาเรียกว่ามันจะไม่เกิดความเครียดมันจะไม่เกิดสภาวะความเครียดนะคะต้องบอกแบบนี้ยังคงอะไรอาวรณ์เขาอยู่เลยคิดถึงเขามากๆเนี่ยพอคิดถึงเขาที่ไรคิดถึงความหลังครั้งเก่าที่ไรเราก็มองเห็นว่าคุณแอบมีความสุขกับตัวของคุณเองแต่แอบมีความสุขกับตัวของคุณเองนั้นน่ะความสุขของคุณน่ะมันเปื้อนรอย รอยเศร้าหมองอยู่อะนะคะรอยยิ้มของคุณมันไม่ใช่ยิ้มแบบ แบบออกมาเต็มร้อยอะไรประมาณนั้นนะ มาดูนะคะว่า เขาจะสรุปอะไรให้ชาววันเสาร์บ้าง ชาววันเสาร์คุณปิดกั้นตัวเองจริงๆค่ะ คุณไม่ได้สนใจในสิ่งรอบๆข้างเลยนะคะคุณรอคอยแต่คนคนนั้นแต่เพียงผู้ผู้เดียวอะ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนน่ะใช้ช่วงเวลานี้คิดทบทวนถึงแต่ คิดทบทวนแต่เรื่องราวเหตุการณ์ที่ผ่านมาความสุขที่ผ่านมาวันเวลาที่ผ่านมานะคะแล้วก็เราก็ยังมองเห็นว่าอะไรก็ตามทีเถอะ มันก็น่าจะอยู่ในห้วงสถานการณ์ที่ว่าคุณไม่สามารถผ่านพ้นห้วงเวลานี้ได้ถ้าตราบใดที่คุณเอาตัวเองไป ไปคิดถึงแต่วันอดีตนะคะ อดีตที่อดีตเก่าๆเรามองว่ามันไม่มีทางหวนคืนมานะคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้มันยากมันเหนื่อยถ้าจะหวนคืนกลับมาจริงๆแต่แต่เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าตราบใด ความสุขของคุณคุณลืมเขาหรือแม้แต่ว่า คุณคิดได้ว่า ในในเรื่องของความรักถ้ามีการถ้าคนที่จะรักกันจริงเนี่ย ต้องไม่มีการหักหลังกันต้องไม่มีการเออไม่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะอันนั้นแหละคนที่เขารักเราจริงๆเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจเรานะคะ ถ้าเราคิดได้ตรงนี้ ชีวิตเราก็จะต้องพ้นค้นพบความสุขแต่เรามองเห็นว่าตัวคุณเองคิดมากคิดเยอะคิดอยากจะกลับให้เขากลับมาอย่างเดียวเลยมีเขามีความสุข มีเขามีความสุขของคุณแต่เพียงผู้เดียวจริงๆนะคะหลุดพ้นค่ะนะคะหลุดพ้นได้ ความสุขของเรามันไม่จำเป็นจะต้องจมปลักอยู่กับอดีตนะ วันข้างหน้าอนาคตข้างหน้ายังมีอะไรที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตเราอีกมากมายนะคะชาววันเสาร์โอเคนะเอาใจช่วยคุณได้แค่นี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างอะไรทั้งปวงมาเนี้ย มันขึ้นอยู่สภาพจิตใจของคุณเองมันยุ่นขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าคุณจะลุกขึ้นสู้ได้ขนาดไหนสภาพจิตใจคุณจะเข้มแข็งได้ขนาดไหนและก้าวต่อไปในอนาคตวันข้างหน้า คนรอบตัวคนใกล้ตัวคุณยังเขายังมีเขาเรียกว่าอะไรยังมีความห่วงใยคุณอยู่นะคะคุณลองหันมามองคนใกล้ตัวดูก็ได้นะคะ แค่นั้นแหละค่ะนะคะชาววันเสาร์คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ